เจ้ากรุงพาลี
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้เห็นนักแสดงหน้าใหม่ บอมนนทัชหรือว่าบอม The Faceman Thailand Season 2 มาร่วมงานกับ ThaiPBS ค่ะ ในละคร Period Form ยักษ์ของเราหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะโดยในเรื่องนี้หนุ่มบอมเขารับบทเป็นจางวางหมอค่ะ ถือเป็นบทที่ท้าทายมากๆ เพราะว่าสำหรับเจ้าตัวแล้ว แม้เคยรับงานแสดงย้อนยุคมาก่อน แต่ว่าทุกครั้งไม่ได้มีบทพูดที่เยอะเท่าเรื่องนี้นะคะทำให้ต้องทำการบ้านแบบหนักๆค่ะ เพื่อที่จะได้เล่นออกมาให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับหนุ่มบอมค่ะ นอกจากการพูดการดูแลตัวเองเรื่องรูปร่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เจ้าตัวให้ความสำคัญนะคะ เพราะคิดว่า character ที่เป็นหนุ่มสุขภาพดี มีส่วนทำให้ได้งานแสดงเรื่องนี้ค่ะ ตอนนี้จึงต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเป็น2เท่า เพราะว่ามีอีกหนึ่งหน้าที่นะคะ ที่กำลังทำอยู่ควบคู่กันไปด้วย นั่นคือพิธีกรรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง ก็จะมีช่วงต้องกินต้องชิมแบบที่เห็นนะคะ กินแบบจุกๆเลยค่ะบอมเขาเล่าว่าจะกินแบบเป็นพิธีการเพื่อถ่ายทำอย่างเดียวเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางร้านบางบ้านที่ไปถ่ายทำเขาจัดมาเลยค่ะ ชุดใหญ่เอามาให้ก็เกรงใจนะคะ เลยต้องกินให้หมดทำให้ต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการออกกำลังละค่ะ เจ้าตัวนะคะเผยอีกว่าตอนนี้ก็อายุเลยเลข3มาแล้ว สัมผัสได้เลยระบบเผาผลาญของร่างกายเปลี่ยนไปค่ะ หากไม่ใส่ใจเรื่องนี้อาจจะทำให้กู้รูปร่างที่สมส่วนในแบบที่เป็นอยู่ได้ยากขึ้น ก็อยากเป็นนักแสดงคนหนึ่งนะคะ ที่รูปร่างพร้อมใช้สำหรับทุกโอกาสค่ะ ทั้งงานแสดงงานเดินแบบถ่ายแบบที่เข้ามาค่ะ
เพราะว่าอายุเยอะขึ้นแล้วไงไม่เหมือนตอนนั้นแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติปล่อยไว้เนี่ยมันจะกลับมาไม่ได้ ยิ่งทำรายการทานอาหารด้วยก็เลยต้องยิ่งแบบอันนี้อยู่รายการท่องเที่ยวครับ ใช่ชื่อรายการว่า The Diary ครับผมมีดีที่เดินทางครับพูดตรงๆเลยเราไปขอเขาถ่ายรายการเขาก็ทำอาหารมาให้เราทำทานอย่างดีถ้าสมมุติว่าเราเหลือเนี่ยผมว่ามันจะน่าเกลียดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับตากล้องผมโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยทำมา5ปีจะ5ปีแล้วเนี่ยมีน้องแต่งหน้าคนหนึ่ง น้ำหนักเพิ่มขึ้นมา30โล5ปีใช่ แต่น่ารักครับน่ารักผม
กี่ปีแล้วขึ้นมากี่โล
4ปีเพิ่มมาแค่2โล ยังตั้งใจออกกำลังกายอยู่ตั้งใจออกกำลังกายอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าต้องตั้งใจทำความเข้าใจบทของหม่อมเป็ดสวรรค์ให้ได้มากที่สุดก่อน
เนี่ยนะคะก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะละคร ThaiPBS ของเราเดี๋ยวได้ดูกันแน่นะคะ เรื่องการดูแลสุขภาพที่ดีต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะหนุ่มบอมบอกว่านอกจากทำให้ได้งานในวงการบันเทิงไปอีกยาวๆแล้ว ยังได้เรื่องสุขภาพที่ดีค่ะ ไม่เจ็บป่วยง่ายด้วย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับฝีมือการแสดง การเป็นนักจัดรายการที่ดีด้วยทุกวันนี้เจ้าตัวยังฝึกซ้อมเป็นประจำค่ะ เพื่อให้เก่งขึ้นจะได้รับบทบาทที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ